จะเห็นว่ามี Striker น้ำอีกแล้วนะสองตัว โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนมกราคมนั่นเองสำหรับชั้นเจ็ดนะครับ ก็ชั้นเจ็ดเป็นชั้นใหม่นะครับ ก็เป็นบอสเป็นตัว demon แสงนะครับ ซึ่งไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนเลยนะ เป็นชั้นใหม่เลยนะครับ อ่ะทีนี้ เงื่อนไขการทำสามดาวสำหรับชั้นนี้ บรรทัดแรกคือภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาต ไม่สามารถ freeze ได้ ไม่สามารถหลับได้ และไม่สามารถ stun ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองคือใช้ภูมิคุ้มกันหนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้หรือเปรียบเสมือนว่าทุกตัวในสนามจะใส่ rune Will นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้พอมีเงื่อนไขล่างเนี่ยเราก็ต้องมีตัวลบ buff ไปก่อนใช่ไหมหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโพลาลมก็ใช้โพลาลมนะครับ แต่สำหรับผมไม่มีนะ ผมก็ใช้ขุยไฟเนี่ยแหละฮะ ขุยไฟได้ re speed ด้วยนะครับอ่ะก็เป็นขุยไฟนะครับ ตัวที่สองเป็นพลาดินแสงนะครับ ตัวที่สามแฟรี่คิงลมนะครับ ที่ผมใช้ ถ้าใครไม่มีก็เหมือนเดิมมาใช้พวกโฮมอนคูลัสมืด ใช้พวกโพไซดอนน้ำ เอ็มไบสันลมอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้นะครับ อ่าแฟรี่คิงลมอยู่ไหนเอ่ย อ่าแฟรี่คิงลม ตัวที่สี่กริฟฟอนไฟนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้ผมจะไม่ได้ใช้ จริงๆใช้ร่มน้ำก็ได้ฮะ แต่อันนี้ผมใช้ไว้เป็น werewolf น้ำนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวแบบว่ามาเร่งเกจอะ ก็เลยใช้ werewolf น้ำในการช่วยเร่งเกจนะครับ ก็ใช้เป็นทีมนี้ในการเล่นนะครับสำหรับสำหรับชั้นนี้นะ แต่ว่าไอ้มอนในห้องอะผมก็จำไม่ได้นะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปดูอีกที เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลที่ผมไม่เอาร่มน้ำมาเล่นนะครับ ใช้เป็นทีมนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู monster ในห้องกันนะครับ อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะอ๋อ ชั้นแรกอะเป็นแบร์แมนแสงสามตัว แล้วก็เป็นม้ามืดสองตัว ชั้นนี้เนี่ยเราจะต้องจัดการกับตัวม้ามืดก่อนนะครับ เพราะว่าม้ามืดเนี่ยอันตรายกว่าแบร์แมนแสงแน่นอนนะ ก็พยายาม re skill แล้วก็ control มันไว้ฮะ เกราะแตกไปเลยแล้วกันนะ อันนี้แล้วแต่ step การเล่นนะ ว่าว่าเราจะใส่เกราะแตกก่อนหรือจะ buff ก่อนอะไรเงี้ยได้หมดนะ อ่ะ แล้วก็ provoke มา ในชั้นนี้เนี่ยมันอาจจะช้าตรงที่ ถ้าแบร์แมนแสงตีติด cri เนี่ย มันจะ heal แรงนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมใช้ werewolf น้ำช่วยนะฮะ ช่วยในการที่จะ ที่จะกัน cri จากแบร์แมนแสงด้วยนะครับ ก็จริงนะ เนี่ยมันตัวมันตีค่อนข้างแรงอยู่นะ อ่าลด speed มัน ปึ๊บ โอ้ย ต้องระวังหน่อยนะมันตีแรงเหมือนกันนะไอ้พวกแบร์แมนเนี่ยแล้วถ้ามันตีคีอ่ะมันฮิวทีประมาณแบบสองหมื่นอะ เท่าที่ผม test มานะมัน มันฮิวเพื่อนอะประมาณสองหมื่นเลยนะไอ้แบร์แมนแสงเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ ไม่ค่อยกระจอกเท่าไหร่นะไอ้ชั้นเนี่ย อาจจะแบบว่าโดนตีจนล่มอะไรอย่างนี้ก็มีนะ เพราะว่าที่ผมลองครั้งแรกก็ล่มชั้นนี้เหมือนกันนะ อืม อ่ะคิงลมรี skill วะ ก็ค่อยๆฆ่าไปทีละตัวฮะ เน้นฆ่าไอตัวมามืดก่อนนะครับเพราะว่าอันตรายกว่านะ อืมกอดแตกเข้าไปนะ อืมอมตะตัวเองด้วย อันนี้รี skill ทำ damage ไปเลยนะ อ่ะแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมฮะค่อยๆเล่นนะ ระวังอย่าไอชั้นแรกเนี่ยเวลาตีมามืดเนี่ย ระวังโดนไอไอม้ามืดมันสะท้อนตายด้วยนะไม่งั้นก็ต้องเริ่มใหม่นะม้ามืดมีสะท้อนนะครับต้องระวังมันสะท้อนตายด้วยนะ อืมรี skill ให้วูบน้ำแล้วฮิวขึ้นมา จิกปึ๊บ โอเคอะเหลือแค่แบทแมนแสงละอันนี้จะไม่ค่อยยากแล้วนะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยชั้นสองจะเป็นพวกแก๊งแมวนะ ห้องที่สองอะ น่าจะเป็นพวกแก๊งแมวนะผมก็เลยไม่เอาล่มมาเล่นนะเพราะมันเป็น skill หมู่ไง แก๊งแมวนี่ต้องใช้แบบพวก skill เดี่ยวจัดการมันนะ ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะ อ่ารี skill ไปก่อนปุ๊บ โอเค อ่า เหลือสามตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเล่นวนๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน ตันมัน เออลืมไปตันไม่ได้นี่หว่า เอากอดแตกติดต้านทานหมดเลย อืม โอเคสำหรับชั้นนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วแหละ นะโพวกมา คิงลีฮะ เฮ้ยทำไมเกาะแตกไม่ติดเลยวะ จิก จิก อ่ะรี skill อ่านี้เราเกาะแตกตัวต่อไปได้เลยนะเพราะมันจะตายแล้ว โอเค เอาสวยงามดิอย่างนี้ ไม่มีอะไรหรอกฮะไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มเท่านั้นแหละ <laughs> ก็เอา werewolf น้ำเนี่ยตีเกาะแตกไปเรื่อยๆนะแล้วก็ แล้วก็ตีไปทีละตัวแล้วเดี๋ยวก็ผ่านนะ อ๋อรู้และเหตุผลที่ผมไม่เอาร่มน้ำมาเพราะห้องนี้แหละฮะ ห้องที่สองเนี่ยไม่ควรใช้ ตัวที่มันมี skill หมู่ นะเพราะว่า งูแสงเนี่ยสามารถ stack stack damage ได้ก็คือ stack เหมือนลิงไฟเลย stack damage ทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ stack นะครับเพราะฉะนั้น เราใช้แค่ขุยลบ buff ก็พอให้มันมีแค่หนึ่ง stack นะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นอ่ะ ถึงเราจะ ถึงเราจะมีหักดาบ เราก็ทนงูแสงไม่ไหวฮะถ้าถ้าเกิดว่ามันสิบ stack เนี่ยมันจะแรงมากเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมจะใช้วิธี ที่ไม่แตะงูแสงเลยนะครับแล้วก็ฆ่าไอ้ผีน้อยลมก่อนนะฮะ ไม่งั้นไม่งั้นเราไม่สามารถทนงูแสงไหวแน่นอนฮะเพราะว่างูแสงจะแรงมากฮะอันนี้เป็นเหตุผลที่ผม ไม่เอาร่มน้ำมาเล่นในชั้นนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะฮะ เนี่ยนี่นี่คือไม่มี stack นะยังแรงขนาดนี้เลยเนี่ย อ่ะก็ ค่อยๆเล่นนะฆ่าผีน้อยลมก่อนนะเพราะว่า ผีน้อยลมเนี่ยถึงเราจะ provoke มันไว้ใช่ไหม skill หนึ่งมันก็ยังตีเด้งเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องฆ่าผีน้อยลมก่อนนะฮะเราจะเห็นว่างูแสง งูแสงตีแรงมากนะ อ่าลดเกรดมันก่อน ค่อยๆฮิวคืนมา อันนี้ต้องลุ้น werewolf น้ำก่อแตกข้ามธาตุในช่วงแรกนะฮะ อ่าเราเอาคิงลีช่วยเลยฮะ เนี่ยเอาลุ้นให้ werewolf น้ำเนี่ยมัน มันก่อแตกข้ามธาตุใส่ผีน้อยน้อยลมนะฮะแล้วก็รีบฆ่าผีน้อยลมก่อนนะด้วยพลังของกิฟฟอนไฟเนี่ย มันไม่สามารถฮิวทันแน่นอนนะ อ่าแล้วก็จะเห็นว่าไอ้ไอ้ห้าตัวที่ผมเอามาเนี่ย นอกจากขุยไฟที่แตะตัวมันในครั้งแรกเนี่ย เพื่อลบ buff มันเนี่ย มันจะมี stack แค่หนึ่งทั้งสามตัวนะแล้วเราจะทน damage มันได้ฮะ แต่กลับกันถ้าเกิดว่า งูแสงทุกตัว มี stack สิบทั้งหมด นะครับต่อให้มีหักดาบทั้งสามตัวและพลดินแสงเราถึกขนาดไหนเนี่ย เราก็โดนทีละเป็นหมื่นนะก็ไม่สามารถ ไม่สามารถแทงงูแสงได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามแตะตัวงูแสงจนกว่าเราจะเริ่มฆ่ามันเลยนะ อ่า อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมไม่เอาไอ้พวก ตัว skill หมู่มาเล่นนะ และแน่นอนว่าเราไม่สามารถ stun มันได้ด้วยนะชั้นเนี่ยถ้าเราเล่นสามดาวนะ ก็ไม่สามารถ stun ได้ด้วยนะครับ โอ้โหมาใหม่นะ เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเอาพาราดินแสงใส่อมตะ งูแสง skill หนึ่งก็ยิงลบ buff ได้นะเพราะฉะนั้น โหดร้ายมากนะงูแสงในชั้นเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ เห็นว่ามัน มันยิง skill หนึ่งลบ buff ได้นะงูแสงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ทำยังไงก็ได้อย่าให้ stack มันขึ้นจนกว่าเราจะไปฆ่ามันนะฮะเราก็จะสามารถแทงมันจนจบได้นะพาราดินแสงเราเนี่ย ไม่งั้นต่อให้ถึกขนาดไหนก็แทงไม่ไหวนะเพราะว่ามันแรงมาก ผมลองแล้วโดนเป็นหมื่นอ่ะ <laughs> อืม โอเครีบฆ่าตัวนี้นะ อ่ะทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะฆ่าตัวไหนก่อนนะ ตีตัวไหนต้องตีตัวนั้นจนจบนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะอย่าให้ stack มันขึ้นนะไม่งั้นมันจะแรงมาก อย่างตอนเนี้ยเราโดน สี่พัน ใช่ไหมถ้า stack สิบอะเราโดนประมาณหมื่นหนึ่งอะแบบมีหักดาบนะ เพราะฉะนั้นแรงมากนะครับงูแสง ลดเกรดมันนะ อ่าแล้วก็เอาวูฟเกาะแตก โอเคแล้วเราก็ ตีตัวเดียวเลยอะตีทีละตัวเลยฮะอันนี้ อืม จิก Predator Cry แล้วก็ยิงเข้าไปฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะ stack สิบละตัวซ้ายเนี่ย stack สิบละ เป็นไงแรงไหม <laughs> จาก สี่พัน กลายเป็น หกพัน แต่มันไม่คีไงถ้าคีก็กลายเป็นหมื่นหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นแรงนะ ไม่ธรรมดานะงูแสงชั้นเนี่ย อ่านอกนั้นก็จะไม่มีอะไรแปลกประหลาดมากแล้วก็แค่ตีไปทีละตัวฮะ ก็จะสามารถจบได้นะครับ โอเคเอาตัวนี้ต่อแล้วกันนะเอากดแตกไม่ติดไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดเยอะเอาคิงลีมาเลยฮะเอาคิงลีแล้วก็ กดแตกมันใหม่นั่นแหละ เนี่ยเห็นว่าจะเห็นว่ามีหักดาบก็โดนหมื่นหนึ่งนะถ้า stack สิบอะ แรงมากนะไม่สามารถแทงไหวแน่นอนนะ อ่าผูกมาฮะแล้วใส่อมตะตัวเองปุ๊บ อ่าใส่ slow เข้าไป รอบนี้จะติดไหม เออติดแล้วติดแล้ว Predator Cry ด้วย อันนี้เมื่อกี้ผมไม่เห็นตัวอย่างเลยนะว่ามัน ว่า stack สิบอะถึงมีหักดาบยังโดนหมื่นหนึ่งนะพาราดินแสง พาราดินแสงเราไม่ทำบางแน่นอนนะยังโดนหมื่นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นห้ามทำ stack ขึ้นในช่วงแรกนะจนกว่าเราจะเริ่มตีมันนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะเพราะว่า รอบแรกที่ผมลงอ่ะผมก็ติดห้องนี้แหละฮะ ยากกว่าห้อง ยากกว่าห้องบอสก็ห้องนี้แหละต้องเล่นระวังระวังหน่อยนะ เห็นว่าแรงป่ะ <laughs> โดนไปเกือบหมื่นอะ โดนไปหมื่นหนึ่งเลยอะ ตัวนี้ตายแล้ว เฮ้ยโอ้ย ไม่ตายแล้วหลุดมาทีอย่างแรงนะ เอาคิงลีก่อน รีรถเกตมัน โอเค กิ้ง โอเคเกาะแตกแล้ว หิวขึ้นมา โอเค ก็ผ่านไปนะสำหรับห้องที่สอง อ่ะห้องบอสนะครับ จะเห็นว่ามี striker น้ำอีกแล้วนะสองตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทน damage มันใน turn แรกนะครับ แล้วก็ตัวกากอยแสงเนี่ยจะคอยป่วนเราก็คือ ถ้ามันใช้ skill สองปุ๊บ มันสามารถ provoke เรา แล้วพอมันกลายเป็นหินเนี่ย เราไปตีมัน cooldown skill ของเราเนี่ยก็จะเพิ่ม และยังเพิ่มเกินจำนวน cooldown skill ของเราได้ด้วย ก็หมายความว่าสมมติ skill สามเราเนี่ยสมมติ skill นะ มี cooldown สาม turn อย่างเงี้ยมันสามารถเพิ่มไปเป็นสี่ turn ห้า turn ได้นะครับ อันนี้คือความป่วนของตัวกากอยแสงนะ damage มันไม่แรงหรอก แต่ว่ามันจะป่วนตรงที่เราจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ ส่วนตัว demon แสงเนี่ย ไอ้ skill นี้เนี่ยมันจะตีแรงนะครับ เพราะว่า มันเขียนว่าดูดซับ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า มันยิ่งดูดซับ เอช พี มาเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งแรงขึ้น แล้ว monster ในหอเนี่ย มันเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโดน skill นี้ไปเนี่ย เราอาจจะตายได้เลยนะ เพราะว่ามันดูดซับเลือดมาเยอะนั่นเองนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็มาถึงเราก็เปิดด้วยการลบ buff ไปก่อนนะ อ่ะ แล้วก็ striker น้ำสองทั้งสองตัวเนี่ย ก็จะสวนเรามาใช่ไหม เราก็ตี skill ใส่ตัว demon แสงก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ ถ้าเราโดนใน skill นั้นอ่ะ เราอาจจะตายเลยนะครับ เพราะมันแรงมากจริงๆนะ อ่ะ แล้วก็ provoke มา แล้วก็เริ่มใส่ debuff เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตีบอสได้เลยครับ ที่เหลือตีบอสได้เลยนะ อ่าพอผ่าน turn แรกไปได้เนี่ย มันก็จะ ก็จะแบบว่าค่อยๆโล่งไปทีละเปาะประมาณว่าถ้าเราสามารถลบ buff ติดสามารถ สามารถใส่ debuff มันติดอย่างเงี้ย ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับอ่าอย่างเงี้ยผมใส่ผมใส่ debuff ใส่ demon แสงหมดละมันก็จะตีเบาลงนะฮะ โอ้ยโอ้ยอมตะก่อน โอเค อ่ะแล้วก็จิกจิกบอสได้เลยนะ อ่าแต่ต้องระวังเกจมันเด้งด้วยนะครับอันนี้เป็น passive ของตัว demon แสงนะครับ อ่ะ provoke มานะ อ่าพยายามตีบอสเลยนะชั้นเนี่ย อ่ารี skill นะ รี skill werewolf กด Creator Cry กัน cri นะ ปึ๊บ โอเคเราก็ใส่อมตะ เรียบร้อยแค่นี้แหละมันตีเราไม่ได้แล้วอืมไม่เป็นไรแล้ว อ่ากดขอแสงเพิ่มเข้าไปนะ อ่ะที่เหลือก็เอา skill พ่นไฟจิกบอสได้เลยนะอ่ะ provoke มาอีก มันสำคัญแค่ turn แรกเนี่ยว่าเราจะรับ damage มันได้ไหมนะฮะ ต้องรับ damage Striker น้ำไม่ได้นะฮะ อ่ะที่เหลือก็จะเหมือนเดิมละ โอเคเรียบร้อยฮะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะตีบอสเลยลอง Striker น้ำใน turn แรกแล้วก็ระวังอย่าให้กากอยแสงใช้ skill สองมา provoke เราได้ไม่งั้นอาจจะต้องเริ่มใหม่นะครับโอเคก็ชั้นเจ็ดความยากเนี่ยอยู่ประมาณกลางๆนะครับถ้าเกิดว่า ใครเล่นไม่ไหวนะครับสำหรับใครที่เล่นสามดาวไม่ไหวนะผมก็เชียร์ให้ ให้เป็นสองดาวนะโดยการเอาเงื่อนไขตัวนี้ออกนะครับก็จะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่า เราไม่ต้องเอาตัวลบ buff มานะครับก็เชียร์ให้เล่นเป็นสองดาวขึ้นไปนะครับสำหรับชั้นนี้นะครับโอเคก็ เดี๋ยวไว้เจอกันที่ชั้นแปดนะครับสำหรับชั้นแปดเนี่ยน่าจะเป็นสองดาวนะเพราะว่าในชั้นนี้ค่อนข้างยากเลยบอสคือเคียวแสงนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ